สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาไปชมรถกันต่อเลยครับ ไปดูกันนะครับว่าวันนี้เป็นรถอะไรไปกันเลยครับผม มาพบกับเจ้าคันนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ ISUZU MU-X ปี 2021 นั่นเป็นรุ่นอะไรไปดูกันเลย
เป็นเอง
ISUZU MU-X คันนี้เป็นโฉมปี 20 มาพร้อมกับไฟหน้า Bi-Beam LED Projector Lens Daytime Running Light พร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่สีดำและสีเทา
และ LED มาพร้อม
Gun Metallic ไฟฟ้าดีไซน์ใหม่แบบ
พวงมาลัย
3 ก้านไมล์แท้เพียงแค่
มาแล้ว
99,000 กว่าโลเท่านั้นเองเป็นแบบ
หน้าจอ
touchscreen ขนาด 7 นิ้ว
เป็นเกียร์ออโต้6 speed และ Shift
มี Sequential Manual Mode มาให้เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะ
ด้วย
เบาะคนนั่งหุ้มหนังและแผงประตูสีน้ำตาล Sandal Brown ห้องผู้โดยสารแถว 2 และแถว 3 เบาะหุ้มหนังด้วยสีน้ำตาลแถว
เบาะเหมือนกัน
3 สามารถพับและเพิ่มพื้นที่เก็บของได้ด้วย ไฟท้ายเป็นแบบ LED พร้อมไฟหรี่ Winglet Signature LED มาให้แม็กลมนำ
ล้อด้วย
TE 37จาก Volk Racing จากเล ISUZU MU-X 1.9 Active ไมล์แท้เพียง
ปี 2021
99,000 กว่าโลเท่านั้นป้ายแดงอยู่ที่ 1,100,000 ไปเลย
เอง เอาค่าตัวพิเศษ
835,000 เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ ISUZU MU-X คันนี้ ถ้าสนใจสามารถติดต่อสอบถามใน inbox มาได้เลย มาชมรถได้ที่รถสวย BBK หรือ BBK Car Center ปากซอยพัฒนาการ 29 กรุงเทพ แล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ